ก๊อฟอนุวัฒน์
โอ้ข้ออ่อยมาก
ผู้ชาย10 คนเจอจับไปแล้วครับ โอ้ ก๊อฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนาทนไม่ไหวครับนักรักผู้หญิงเซ็กซี่เหลือเกิน ขอกอดสักทีหนึ่ง คอยดูนะครับออกซิเจนเตรียมให้พร้อมเพราะว่าหมายเลข2พี่หมองเราจะไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความชราภาพของเขานี้ วันนี้พี่ก็ปลอมตัวเป็นคนแก่นะครับ
เป็นหัวล้านปลอมนะ
ต่อไปบิ๊กครับบิ๊กเปลี่ยนครับ บิ๊กไนท์บิ๊ก
บิ๊กไนท์บิ๊กออกมา
เป็นอูทันแล้วก็เวฟนะครับเข้าไปแทนครับ
ก๊อฟออกครับก๊อฟขอออกครับบอกว่าได้ก่อนแล้วครับ
ก๊อฟออก
บ๊วยอะไรอะบ๊วย ให้น้องเขาเล่นบ้าง
ต่อไปนะครับคุณก๊อฟครับอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนาเมื่อกี้กอดผู้หญิงเป็นไงบ้างครับ มีความสุขไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ
เป็นไงครับ
เหนื่อย
คุณโฆษณายาสีฟันอันหนึ่งใช่ไหมครับที่กลิ่นปากไม่เหม็น
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณเริ่มมาแล้วนะครับคุณก๊อฟครับ ต่อไปอูครับอูใจเวฟ
ทีมดาราออกมาทางด้านซ้ายนะครับลูกมาตายที่เวฟสาม